ระอาปามะจุปะติมสังอังคุสังวิตาปุพยปะอักขระทั้งนี้พระพุทธเจ้าได้นำผสมขึ้นไว้ตั้งแต่หมื่นสี่พันถ้วนพระธรรมขันธ์จบลงนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะพุทโธอัตโนนาโถธัมโมอัตโนนาโถ
ไก่
สังโฆอัตโนนาโถอิติปิโสภควาพระเจ้าสร้างมาภควาจันติโมคลาจันติมาเลสิเอหิมามังอสังคุสุโลปุสะภุพะพระพุทธคุณนางเอหิมาเลโสวิกึงกลนังพระพุทธติ พระพุทธังนพกายะอัญเชิญพระเลขพยานพระอัคระณอักโสเดสถานที่อันควรกระบัดถึงเถิดอนุปติฐานังพุทธโยคโตอุปาหรณะอนุปติฐานังพุทธโยคโตอุทาหรณ์อันใดจะเป็นไปบอมิได้สำเร็จด้วยเดเตชะอาจารยะพึงสำเร็จแล้วด้วยสูตรนี้อีทางสัทธรูปังอันว่าสัทธรูปนี้สิทธิย่อมสำเร็จอิติด้วยประการดังนี้นามนังสมาโสยุตตะโถยุตถะแห่งนามทั้งหลายอาจารยะพึงหมายชื่อวิงวังกังหะยุวาภวาเอหินามะ พิเนฐาเนนามะวิกึงคะเลมินะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะวิงวังกังหะอุสุราชะกาโลโหติสัมโวติ โสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ เตโสโสโสโหนนาคาโตลิเทโตโตเชยะสัพพะโตวินาศโตปุพุทธติมาอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธพระนะโมพุทธรูปังโอมผงเป่าสัพเพคงกระพันชาตรีสวาหะหะนุมานะทุเคติมะทุเคติอุทุเคติอะ
ดีตากล้องมาอยู่ไกล
อ่า
อันไหนขึ้นนะเนี่ย
เอาละ
ลงปะ อาจจะให้เพิ่มขึ้น